โอ้โหสวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาวโรงสีนะครับ วันนี้ก็มีปัญหาอีกแล้วเนาะตะแกรงตะแกรง ตะแกรงรั่วนะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนไปได้สองอาทิตย์นะเพื่อน เนี่ย แล้วผมก็สีข้าวได้สามวันก็รื้อมาปะอีกมันรั่วนะครับเพื่อน ก็ปรากฏว่า จากการสันนิษฐานว่ามันคงเป็นตะแกรงเก่านะครับเพื่อน ตะแกรงมันคงเก่าอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย ว่า ผมใช้ตะแกรงตัวเนี้ย อ่ะตัวทีเนี่ย ใช้ตะแกรงตัวเนี้ยนะ มันเป็นตะแกรงเก่าที่ขึ้นสนิมแล้วเพื่อน มันก็ไม่ถึงกับสนิมมากนะครับแต่ผมก็ตอนแรกคิดว่ามันจะใช้ได้นะ แต่ปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนมัน เหมือนมันขาดง่ายอ่ะ เหมือนมันขาดง่ายกว่า กว่าตะแกรงที่มันไม่เป็นสนิมเลยนะ มันใช้ไปหน่อยเดี๋ยวมันก็ขาดนะเพื่อนนะ หรือมันเป็นเบอร์เจ็ดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้เบอร์เจ็ดนะเนี่ย เบอร์เจ็ดก็รูมันก็ห่างนะเพื่อนๆพอรูมันห่างแล้วมันก็ เอ่อเนื้อตะแกรงมันก็บาง ไม่ใช่หมายความว่าเนื้อตะแกรงบางก็ รูมันห่างก็ เอ่อ ช่องตะแกรงครับมันก็ห่าง เนาะมันก็เหมือนมันมีเนื้อที่น้อยนะ เดี๋ยวจะลองใส่เบอร์หกครึ่งหรือเบอร์หกตามเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเบอร์มันห่างหรือว่าเป็นเพราะตะแกรงมันเก่าขึ้นสนิมนะครับเพื่อนมันขาดง่ายเนาะ ก็เดี๋ยว จะให้ดูนะครับข้างบนนี้ บอลเอาแต่นี้ลงก็ได้มั้งไม่ต้องถอดนะหรอกถอดแต่เนี้ย แล้วก็เพเยินหน่อยนึงก็ยกออกเลย พี่ก็ไม่รู้ว่าวันนั้นพี่หนึ่งถอดออกหรือเปล่า นี่นะครับเพื่อนๆรั่วนะครับ มีแต่ปัญหาในตะแกรงช่วงนี้เนาะ ทั้งรั่วทั้งขาดทั้ง เดี๋ยวอันนี้เป็นเบอร์เจ็ดนะเพื่อนรูเบอร์เจ็ด เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่รูเบอร์หกหรือเบอร์หกครึ่งให้เพื่อนๆได้ ดูถึงเพราะว่ารูเบอร์หกเนี่ยมันน่าจะทนกว่านะครับเพราะว่า รูของตะแกรงเนี่ยมันเล็กนะ มันก็ไอ ไอพวกข้างๆรูข้างๆเนี่ยมันก็ มีเนื้อที่ มากนะครับ อันนี้รูมันใหญ่ รูใหญ่หรือรูเล็กนะครับเพื่อนถ้าเกิดว่าเรากล้องข้าวเยอะนะ รูใหญ่หรือรูเล็กเนี่ยถ้าเกิดเรากล้องข้าวเยอะมันก็นวลเหมือนกันนะเพื่อนนะ เออถ้าเกิดเรากล้องข้าวน้อยมันก็ เป็นใบแกบมาเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวจะลองใช้เบอร์หกดูเดี๋ยวตอนนี้ให้บอลทอด ดูนั่นมาก เอ้า อะไรวะเนี่ย
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หล่นได้ไงวะ
หลุดได้ไง เมจะหล่นได้ไง
เนี่ยนะเพื่อนก็ ยกลงมาแล้วนะปรากฏมันขาดอย่างเนี้ยนะ
เอาไปเผาขยะ
ไอ้ตรงนี้ที่ปะใหม่เนี่ยไอ้เนี่ยสีได้สามวันมันก็ขาดนะก็ปะใหม่ แล้วมันก็ขาดอีก เนี่ย สีได้สามวันนะมันก็ขาดอีกนะ เหมือนว่ารูตะแกรงมันรูใหญ่นะเบอร์เจ็ดนะนะ นี่เบอร์เจ็ดเลยนะครับเนี่ย เหมือนว่ารูตะแกรงมันใหญ่อะแล้วเนื้อที่ของตะแกรงอะ มันมันน้อยลงไปอะ มันหรือว่ามันเป็นตะแกรงเก่าด้วยกันไม่รู้นะ หรือมันเป็นตะแกรงเก่าด้วยก็ไม่รู้นะเนี่ยมัน มันอาจจะเก่าเนาะเป็นสนิมอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เลย ตอนนี้บอลก็ยิงหมุดออกหมดแล้วนะ เดี๋ยวก็เลยถอดเอาไขควงอะบอลตอกออกเลย เอาเพื่อนๆตอนนี้เราก็ เริ่มสีข้าวกันแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะไปดู ตะแกรงที่เราปะเมื่อวานกันนะครับ ไปดูล้ำกันเลย โอ้ฝุ่นเยอะมาก ช่วงนี้ไม่ใช่ข้าวใหม่นะเพื่อน คือเราไม่ต้องเน้นกล้องเยอะแล้วนะ ก็ เอาลำกลับบ้านบ้างนะเอาลำหยาบกลับบ้านนั้นเพื่อน นี่ เนี่ยเพื่อนๆลำมันจะออกช่วงเนี้ยนะข้างหลังเนี่ยข้างล่างมันไม่ค่อยออกหรอกเพื่อน ข้างล่างตะแกรงอ่ะไม่ค่อยออกหรอกมันจะออกข้างๆเงี้ยนะเยอะนะ ช่วงข้างหลังเนี่ย เออ ตัวนี้ด้วย โอ้หัวเนี่ย ตันหน่อยนะ ถ้ามันตันอย่างนี้เราก็ขึ้นขูดนะเพื่อน เนี่ยมันตันอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นขูดเลย ลมแรงมากวันนี้ ก็ขูดอย่างเงี้ยนะทำความสะอาดนะเพื่อนนะก็สัก ครึ่งวันอะไรแล้วก็ขึ้นมาขูดทีนึงเนี่ย มันก็ข้างหลังเนี่ยดีนะเพื่อนเนี่ยลำอ่ะ เนี่ยครับ อ๋อครับเพื่อนๆก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการซ่อมตะแกรงเปลี่ยนตะแกรงนะครับ เพิ่งซ่อมไปเมื่อเนี่ยนะเพื่อน ซ่อมไปเมื่อ ไวๆเนี่ย ก็พังอีกแล้วนะเพื่อนนะก็ปรากฏว่าเราอาจจะใช้ ตะแกรงที่มัน เก่าไปหน่อยนะเพื่อนเป็นสนิมอะ เบาข้าวเบาข้าว เออกากมานะเพื่อน กากมาแล้วปิดข้าวก่อนเพื่อนนะข้าวมันอาจจะมาเร็วไป ก็ นี่นะครับเพื่อนๆก็โรงสีข้าวมันก็มีกิจกรรมทำกันทุกวันเนาะมันก็ต้องมีงานซ่อมงานอะไรเงี้ยทุกวันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งเนาะการซ่อมบำรุงเนี่ยมันมันเป็นเครื่องจักรที่ทำงานค่อนข้าง ค่อนข้างหนักนะครับ คือทำงานค่อนข้างแบบทั้งวันทั้งคืนนะเพื่อน มันทำงานค่อนข้างยาวนานเนาะ มันก็มีสึกหรอกันบ้างนะครับ ก็ซ่อมตะแกรงนะครับมันก็เป็น งานที่ มันเป็นของคู่กับโรงสีนะเพื่อนเรื่องตะแกรงเนี่ยนะ มันเป็นของคู่กันเลยล่ะเออ มันก็ต้องมีงานซ่อมงานอะไรงานซ่อมแซม เป็นธรรมดานะครับเพื่อน นี่คิวซ่อมยังเยอะเลยเนี่ยของผมอะ วันนี้ก็สีสบายๆนะเพื่อนนะ สีใต้ร่มไม้ ครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆเราซ่อมอะไรจะพยายามให้เพื่อนๆได้ดูนะวันนั้นก็ซ่อมสายพานนะเพื่อนก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะครับคือไม่ใช่ถ่ายหรอก เมมมันเต็มนะเพื่อนนะ โทรศัพท์ใหม่ <laughs> โทรศัพท์เครื่องเก่าอ่ะมันถ่ายแล้วมันเต็มแล้วต้องซื้อใหม่มาให้เพื่อนๆได้อีกเนาะให้ซื้อใหม่มาถ่ายให้เพื่อนได้ดูอีกนะเออ แล้วก็เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีนะครับ